สวัสดีครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับจากครั้งก่อนนะครับที่เราได้เรียนในเรื่องของ แอปพลิเคชันไปแล้วนะครับทฤษฎีต่างๆนะครับในการสร้างแอปพลิเคชันแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาลงมือทำนะครับในการสร้างแอปพลิเคชันกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับ สักครู่นะครับแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในหัวข้อการสร้างแอปพลิเคชันด้วย Kodular นะครับ Kodular นะเป็นเว็บไซต์หนึ่งในการสร้างแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องทำการออกแบบหน้าตาของแอปพลิเคชันกันก่อนนะครับ ก็มีขนาดอยู่ที่ 5 เซนนะครับ 5.715 เซนติเมตรคูณกับ 10.16 เซนติเมตรนะครับ ขั้นตอนที่ 2 คือเราก็เข้าสู่หน้าเว็บนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำกันนะครับ ขั้นตอนที่ 3 เราก็จะมาเข้าสู่ระบบด้วย Gmail นะครับ ขั้นตอนที่ 4 เราก็จะตั้งชื่อผลงานนะครับ 5 ก็จะเป็นการตั้งชื่อแอป แล้วก็เวอร์ชันของ Android นะครับ แล้วก็พร้อมกับธีม นะครับ ธีมสว่างกับธีมมืดนะครับ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ ขั้นตอนที่ 6 จะเป็นหน้าชิ้นงานนะครับ ก็จะเป็นหน้าประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของหน้าตาเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ส่วนประกอบอันแรกเลยก็จะเป็นเครื่องมือต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น user interface ที่บอกไปนะครับ นะเป็นเครื่องมือต่างๆนะครับ ต่อมาก็เป็นเครื่องมือที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็น เครื่องมือที่เราใช้เนี่ยหมายความว่า แอปที่เราจะสร้างจะมีอะไรบ้างนะครับส่วนประกอบของแอปเรานะครับ มันจะมาขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นการกำหนดคุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติต่างๆ อันนี้ครูพิมพ์ผิดนะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นกำหนดนะครับ คุณสมบัติต่างๆ ว่าจะมีสีอะไรบ้างขนาดเท่าไหร่ เต็มจอไหมนะครับ จะอยู่ในขั้นตอนนี้นะครับจะขอแก้นิดนึงแล้วกัน วันนั้นเราใส่รีบครับใส่จะรีบพิมพ์ไปหน่อย แก้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับโอเค ต่อมาก็จะเป็นเมนูบล็อกนะครับต่างๆนะครับ เราจะเขียนโปรแกรมในการใช้บล็อกคำสั่งนะครับ บล็อกคำสั่ง นะ อันนี้ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับ ขั้นตอนเขียนโปรแกรมนะครับ เป็นบล็อกคำสั่ง ส่วนขั้นตอนที่ 7 นะครับ จะเป็นการออกแบบแล้วก็การสร้างแอปนะครับ ก็คือทำเสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการออกแบบ สร้างแอปเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะที่ว่า เขียนโปรแกรมนะครับ และขั้นตอนที่ 8 จะเป็นการทดสอบแอปนะครับ มันจะมีแอปในการทดสอบตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อันนี้ก็เป็นการ export ไฟล์ออกมานะครับ สามารถที่จะเอาไปขึ้น Play Store กันเลยได้นะครับ แล้วเราก็สามารถโหลดแอป มาทดสอบได้นะครับอันนี้คือขั้นตอนการติดตั้งแอปนะครับก็หมดแล้วสำหรับ 9 ขั้นตอนนะครับ 9 ขั้นตอนในการ สร้างแอปพลิเคชันง่ายๆนะครับ เห็นนะตรงนี้มันเหมือนมีอะไรเกินมา เดี๋ยวครูก็จะให้ดูตัวอย่างนะครับสำหรับแอปพลิเคชันที่เราจะสร้างกันว่าจะประมาณไหนนะครับ โอเคหวังว่ามันจะหน้าจอไม่หลุดนะครับ สำหรับแอปที่เราจะสร้างนะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ ไหนวะ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะ แอปที่เราสร้าง เดี๋ยวนั้นมันหายไปไหน อ๋ออยู่เครื่องนึงนี่หว่า ไม่เป็นไรนะกันนะครับ เดี๋ยว ดูตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แอปที่เราสร้างจะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นแอปที่สามารถปัดซ้ายปัดขวาได้นะครับ ปัดไปเรื่อยๆได้นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับ เมาส์ เคสนะครับ CPU แล้วก็ มอนิเตอร์นะครับ ซึ่งมันความพิเศษก็คือมันสามารถที่จะมีเสียงได้นะครับ ไม่รู้เสียงจะออกมานะ นะครับ น่าจะมีเสียงออกอยู่นะครับ เมาส์นะครับ เคส CPU มอนิเตอร์ นะครับ อันนี้ครูก็ได้ยกตัวอย่างมาทั้งหมด 5 อันด้วยกันนะครับ พร้อมกับที่เป็นหน้าปกตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือหน้าปกนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเนื้อหาต่างๆนะครับ เราอาจจะใส่ว่าอุปกรณ์นี้มันเป็นยังไงบ้าง ลักษณะอย่างไร การใช้งานอย่างไร การบำรุงรักษาเป็นอย่างไรก็ได้นะครับ หรือไม่ทำเรื่องนี้ก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องเดียวกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นสีส้มนะ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือมีชื่อ มีรูปนะครับ มีคำอธิบายนิดนึง แล้วก็มีเสียงให้ด้วยนะครับ ว่ามันคืออะไร ครับ เมาส์ นะครับ CPU Monitor คีย์บอร์ด นะครับ ก็ประมาณนี้แต่สุดท้ายเนี่ยของเราเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วข้างหลังสุดนะ ถ้าจะส่งงานจริงก็คือ หลังสุดเนี่ย ควรที่จะใส่ทำไมครับรายชื่อกลุ่มด้วยนะครับ ตอนที่ครูจะได้ตรวจจะได้ทำไมครับ ตรวจได้ง่ายๆนะครับสำหรับงานนี้ก็จะเป็นงานกลุ่มนะครับ ก็จะเป็น ประมาณ 4-6 คนนะครับ ประมาณนั้น ต่อกลุ่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวขอออกจากตรงนี้นิดหนึ่งออกก่อน เดี๋ยวเราจะมาทำการทำไมครับ ออกแบบนะครับ ออกแบบหน้า แอปพลิเคชันของเรานะครับ โดยใช้ขนาดเท่านี้นะครับ เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวคุณจะมีตัวอย่างให้ดูอีกนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวแชร์เป็น เราสามารถทำได้จาก PowerPoint นะครับ เป็น PowerPoint ก็ได้ เป็น PowerPoint แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น Canva ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะทำนะครับ สามารถทำได้ อันไหนที่มันสามารถออกแบบเป็น สามารถ export มาเป็นรูปได้นะครับ ก็ทำได้เลยนะครับ ก็กดไปที่สไลด์เปล่านะครับ ทุกคนก็น่าจะชินกับทำไมครับPowerPoint อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ ก็ น่าจะดีนะครับ ก็ถามว่าจะตั้งค่ายังไงให้มันแบบหน้าจอนะครับ หน้าจอเท่ากับทำไมครับ ตัวนี้นะทำไง วิธีการทำก็คือมาที่เมนูดีไซน์นะครับ หรือว่าการออกแบบนะครับ ในถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ เป็นออกแบบ ถ้าภาษาอังกฤษก็ดีไซน์นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่ทำไมครับ slide size นะครับ หรือว่าขนาดของสไลด์นะครับ แล้วก็มาข้างล่างสุดนะครับจะมีคำว่า custom นะครับ custom slide size นะครับ ก็คือกำหนดขนาดสไลด์เองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการทำไมครับ ตรงนี้เป็นเซนอยู่แล้ว ไม่เป็นไร เราก็แค่ใส่ข้างหน้าไปครับ เปลี่ยนเป็น 5.715 นะครับ นะครับ หลังจากนั้นข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนเป็น 10.16 ใช่ไหม 10.16 หรือ 61โอเค 10.16 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยฝั่งนี้นะครับ ก็ปรับให้เป็นแนวตั้งทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็กดโอเคครับ แล้วก็เลือกเป็นแนวตั้งนะครับ เราก็จะได้ทำไมครับ ได้ขนาด ได้หน้าจอแอปมาแล้วเรียบร้อยครับ เสร็จ หนึ่งขั้นตอนนะครับ สำหรับใครที่ใช้ Canva นะครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โดยการที่ว่า เราก็มาที่หน้าหลักของเราใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่คำว่ากำหนดขนาดเองนะครับ ตอนนี้มันเป็นหน่วยพิกเซลอยู่นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นเซนติเมตรนะครับ หลังจากนั้นเปลี่ยนให้เป็น 5 จุดเหมือนกันเลยครับ 5.715 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น 10.16 นะครับ แล้วก็กดสร้างดีไซน์ใหม่นะครับ ขนาดก็จะเท่ากันเลยนะครับ เท่ากันเลยนะ เนี่ยเท่ากันเลยนะครับ ซึ่งใครจะอะไรนะ ทำจากอันไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน ถ้าอันนี้เสร็จแล้วครับ สมมติว่าคุณใส่เสร็จแล้ว สมมติว่าทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณจะไปทำใน Canva นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างสมมติว่าคุณทำเสร็จแล้ว มีทั้งหมดกี่หน้าเลย 5 หน้าแบบนี้ อันนี้จะเป็นนะครับ หน้าแรกเนี่ยจะเป็นหน้าปกนะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าปก คือเป็นหน้าเนื้อเรื่องนะครับ หน้าปก นะครับ ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็อาจจะใส่เป็น เดี๋ยวนะ เชฟ เดี๋ยวครูบอกแล้วกันนะว่าตรงไหนคืออะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นหน้าปกใช่ไหม หน้าปกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่หน้าต่อไปก็จะเป็นทำไมครับ เนื้อหา นะครับ เนื้อหาเนื้อเรื่องนะครับ แต่เราก็ไปออกแบบเอานะครับ อันนี้ยกตัวอย่างไว้นะครับ ว่ามันประมาณนี้นะครับ เนื้อเรื่อง เนื้อหาเนื้อหานะครับ เนื้อหาหนึ่งนะครับ เนื้อหาหน้าที่หนึ่ง คือเราก็ควรที่จะทำให้มันแบบเยอะหน่อยประมาณสัก5หน้าขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวนะถ้ามัน copy ไม่ได้ล่ะ อันนี้ก็เป็นทำไมครับ อาจจะเป็นเนื้อหา2นะครับ หน้าที่2ใช่ไหมล่ะ ก็เป็นเนื้อหาที่2อุ้ย นะครับหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็น อันนี้ก็ไปเป็นอะไรครับ เนื้อหา3ใช่ไหมล่ะ เนื้อหา3อันนี้ก็เป็นเนื้อหา4นะครับ นี่ก็เป็นเนื้อหา5นะครับสมมติว่ามี5หน้าแล้ว และหน้าสุดท้ายเนี่ยควรที่จะเป็นทำไมครับ เป็นรายชื่อกลุ่ม นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือเค้าโครงนะครับ ว่าเราควรที่จะทำอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นหน้าปกนะครับ เนื้อหาประมาณสัก5หน้านะครับ หรือมากกว่านั้นนะครับ แล้วก็เป็น รายชื่อกลุ่มนะครับ ประมาณนี้ นี่คือเค้าโครงนะครับ ประมาณนี้ส่วนประกอบ หรืออาจจะมีทำแบบปกหลัง ก็ว่าไปนะครับ ไม่เป็นไรก็ได้อยู่ นะครับ ก็มีด้วยก็ดีนะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับใน PowerPoint นะครับ ส่วน Canva ก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่การตกแต่งเราอาจจะสวยกว่านะครับ ก็ไม่ว่ากัน นะ ก็อาจจะทำอะไรดี แอปนะครับ แอปพลิเคชันแบบเนี้ยโอ้ดูสวยเลยนะเนี่ย เอาอะไรดีอ่ะ เอาแบบใกล้ๆมือแล้วกัน นี่แล้วกันนะครับ ก็ลบอันนี้ทิ้งไป อันนี้เป็นอะไรดี อุปกรณ์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์แบบเนี้ยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีใส่เป็นหัวข้อว่าอะไรดี แอปส่งเสริมความรู้นะครับ อะไรดี หาไม่เจอ โอเคได้แหละ อืม ทำไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ แอปพลิเคชันส่งเสริมความรู้นะครับ แอปเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ น่าจะได้ ได้แล้วนะครับหน้าปกแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำไมครับ ก็อาจจะทำหน้าต่อไปนะครับเป็นอะไรดี เดี๋ยวคุณจะใช้ template เดียวกันเลยแล้วกันนะครับ จะได้แบบง่ายๆนะ อันก็ลบไป นี่เปลี่ยนเป็นเมาส์นะครับสมมติเป็นเมาส์แล้วกัน O U S E นะครับเป็นเมาส์แบบเนี้ย นะครับแล้วก็ใส่ไป แล้วเราก็ไปหาข้อมูลใช่ไหมครับหาข้อมูล อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นอะไรนะเป็นเมาส์ใช่ไหมเมาส์เมาส์แบบนี้ครับนะเมาส์จริงๆอุปกรณ์มันเยอะนะครับแล้วก็เอามาให้หมดเลยแต่ว่าครูยกตัวอย่างเนาะเมื่อกี้ว่า มันน่าจะมีประมาณสัก ห้าอันก่อนเพื่อแบบจะได้แบบรวดเร็วนะครับ ปึ๊บ อ้าว กดผิด กดปิดใช้เลย ตรงนี้อาจจะต้องเปลี่ยนฟอนต์ ฟอนต์อะไรดี อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคแล้วอาจจะเป็นสีอื่นอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นซ้ำนะครับสีเดิมๆมันจะน่าเบื่อเป็นสี ดูดีใช่ไหมครับดูดีอยู่ นะครับ แล้วก็อาจจะทำไมครับ อ่า ตัวนี้มันตัวเล็กเนาะมันตัวค่อนข้างเล็ก โอ้โหไม่เล็กได้ไงต้องแค่สี่ โอ้โห โอ้โหนี่ก็ใหญ่เกิน เท่าไหร่ดี 8ก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย ส่วนตัวนี้17โอเคได้อยู่นะครับ ส่วนเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เมาส์ใช่ไหมครับรูปอย่างเงี้ยเป็นรูปเมาส์ก็ Copy มานะครับ อาจจะเอารูปอื่นก็ได้นะอาจจะไม่ใช่เอารูปนี้นะครับ ได้รูปมาแล้วนะครับแต่เราอาจจะแบบทำการตัดใช่ไหมครับตัดพื้นหลังออกแบบเนี้ยเนี่ยครับตัดพื้นหลังออกก็ได้นะครับ เราทำให้เล็กลงอันนี้ครับได้แล้ว เราอาจจะตกแต่งอะไรสักหน่อยก็ได้นะครับที่โล่งๆแบบเนี้ยนะครับหรือเราจะขยายใหญ่ก็ได้นะ เมาส์ แบบนี้ นะครับแล้วเราตัวสื่ออาจจะตัวใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับ แล้วเราก็ทำการทำไมครับ ทำไปเรื่อยๆเนี่ยทำไปเรื่อยๆสมมติว่าครูก็ทำสำเนานะครับสมมติว่า ครูก็จะยกตัวอย่างนะครับว่ามีหลายๆหน้านะก็ทำสำเนาไปนะครับ 3 4 5สมมติมี5หน้าแบบนี้นะครับ เนี่ยครับสมมติว่ามีหลายหน้าแบบนี้แหละนะครับแล้วก็ทำไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราก็จะทำการโหลดพวกนี้นะครับเป็นรูปออกมานะครับก็จะทำการที่แชร์นะครับสมมติว่าทำเสร็จแล้วนะครับและหน้าสุดท้ายก็อาจจะมีทำไมครับปกหลังเป็นทำไมครับเป็นชื่อกลุ่มนะครับแต่ของเราต้องเปลี่ยนเนื้อหานะว่าเป็นอันอื่นนะครับอันนี้พูดสมมติว่าเป็น เรื่องนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเราจะเอาเป็นรูปออกมานะครับในการส่งงานเนาะ ก็จะทำการกดแชร์นะครับแล้วก็มาที่ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้เป็น PNG ก็ได้หรือว่าเป็น JPEG ก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็กดทุกหน้าถ้าเป็นทุกหน้าจะเป็นไฟล์ zip มานะครับถ้าเป็นในคอมก็เดี๋ยวค่อยแตกไฟล์ก็ได้ แต่ถ้าโทรศัพท์เนี่ยไม่แน่ใจนะฮะว่าจะเป็นยังไงก็กดอาจจะกดเลือกทีละรูปก็ได้นะครับค่อยๆโหลดมาทีละรูปก็ได้ไม่เป็นไร อาจจะช้าหน่อยแต่มันไม่เป็นไฟล์ zip นะครับไม่เป็นไรจะได้ไม่ต้องมาแตกไฟล์ที่หลังนะครับ โอเคสมมติว่าตรงนี้อาจจะเป็นทำไมครับคีย์บอร์ดนะครับ สมมติว่า copy นะครับ คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดนะครับแล้วก็ copy มานะครับอุปกรณ์อะไรนะครับในการรับข้อมูลใช่ไหมครับ การรับข้อมูล เข้าไป ได้แล้ว ลบทิ้งไปแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นใส่เป็นรูปใหม่ตกแต่งให้สวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานสุดท้ายนะครับสำหรับงานนี้นะครับก็ ขอให้ทำให้สุดฝีมือนะครับ แล้วก็จะตัดพื้นหลังเหมือนเดิมก็ได้นะครับ แต่ใครทำใน PowerPoint ก็ได้นะครับไม่เป็นไรไม่ว่ากัน นะ แต่ที่คุณทำนี้เพราะว่ามันแบบ มันดูสวยอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นเมาส์คีย์บอร์ดและต่อไปเป็นอะไรดีอ่ะ จอภาพเนื้อหาจะเยอะเพราะมันมีประเภทของเขาด้วยนะ จะเป็นเคสก็ได้นะครับเคส อันนี้คือเรียกว่าเคสนะครับแต่สมัยเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีเคสแล้ว ก็จะเป็นเคสอยู่ในตัวเครื่องนะครับอยู่ในจอคอมเลยนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ทำไมครับ ลบพื้นหลังไป ปึ๊บ ครับเคส แต่บางคนเขาเรียกว่าตัวนี้เป็น CPU ที่จริงไม่ใช่นะครับ ถ้า CPU จะต้องเป็น หน่วยความจำข้างในอีกทีหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรียก CPU ที่อยู่ในตัว อยู่ในตัวนี้นะครับตัวเคสนะครับ บางคนอาจจะเข้าใจผิดมาตลอดนะครับ ที่จริงไม่ใช่นะครับ นะ เอามาก็จะเป็นอะไรดี power supply แล้วกันนะครับ สมมติเป็น power supply นะ ก็จะเป็นตัวที่ไว้สำหรับจ่ายไฟนะครับ เห็นไหมจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับเนี่ย นะ คล้ายๆพัดลมนะแต่ไม่ใช่เป็นตัวที่จ่ายไฟฟ้านะครับ copy มา อ้าว ตกใจว่าตัดไม่ได้ โอเคนะครับได้แล้ว ไม่เกี่ยวแล้วได้4อันแล้ว ใช่ไหม อันสุดท้าย อ่ะ เปลี่ยนนี้ก็ได้นะครับ อันสุดท้ายเอาเป็น เมนบอร์ดก็ได้นะครับเป็นบอร์ด เมนบอร์ดก็คือแผงควบคุมนะครับ เป็นไว้ใส่อุปกรณ์ต่างๆแรมการ์ดจอนะครับ ต่างๆนานานะครับหลายหลายตัวเลย ก็ไว้สำหรับเชื่อมพวกสายต่างๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆด้วยเช่นกันนะครับ อย่างที่ชื่อบอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นบอร์ดเนาะก็เป็นบอร์ดหลักนะครับ แล้วก็ ปึ๊บ อุ้ย ก็ลบเมาส์ทิ้งไปวางเมนบอร์ดลงไปอุ้ย อะไรเนี่ย โอเค นี่ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เขาก็จะยกตัวอย่างมา 5 อันนะครับ ได้แหละ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ เปลี่ยนสีพื้นหลังอะไรเงี้ยก็ว่านไปนะครับ ได้หมด นะ มันจะได้แบบดูแตกต่างนะครับ มันจะได้แบบดูไม่น่าเบื่อเนอะมันมีลายเดียวอะไรเงี้ย จริงๆมันคือการปรับแสงแหละนะไม่มีอะไร คือเป็นรูปภาพเราไม่สามารถที่จะกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีได้แหละ นะครับ แต่ครูก็พยายามทำให้มันแตกต่างนะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ลองมากดเล่นดูครับว่า เราทำหน้าอะไรไปบ้างแล้วนะครับ อันนี้หน้าปกใช่ไหมครับหน้าปก อันนี้ก็เป็นเนื้อหาและหน้าที่หนึ่งนะครับ หรือบางคนอาจจะมีทำสารบัญนะครับเมื่อก่อนทุกเคยเจอมีคนทำสารบัญด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์อันหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ แล้วก็จริงๆแล้วอาจจะมีใช่ไหมครับปกหลังตรงต่อท้ายนี้อาจจะเป็นปกหลังนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นปกหลัง อันนี้อาจจะเป็นรายชื่อกลุ่มก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครจะเอาขึ้น Play Store อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวค่อย ตัดข้างหลังออกไปก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร อ่ะโอเค ก็ให้ไปออกแบบแล้วกันนะครับ เอาเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะครับ สักเรื่องหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวครูขอ สักครู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวครูขอดูก่อนว่าจะเปิดได้ไหม ถ้าเปิดได้เราจะมีตัวอย่าง อ่ะคุณจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ แต่ขอเวลาสักครู่นะครับ ได้ไหมวะ ลุ้นอยู่ว่าจะได้ไหม ลองเชื่อมต่อ ได้ไหม อืม มันอาจจะไม่ได้ก็ได้นะ ดูจากสภาพ มันจะได้จริง เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ มันจะได้ไหม ถ้าไม่ได้เดี๋ยวไว้ข้างหน้าละกัน คือจริงอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อะไรนะ อาเซียนก็ได้นะครับ หรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ธง ต่างๆนะครับ ประวัติอะไรก็แล้วแต่นะในเรื่องต่างๆนะครับ เกี่ยวกับวิชาอื่นก็ได้นะเกี่ยวกับอาหารขนมไทยสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ก็ได้นะครับ อาจจะไม่จำเป็นเกี่ยวกับคอมก็ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้ข้างหน้าแล้วกันในการทำในการดูตัวอย่างนะครับ ส่วนวันนี้ให้ทำ ออกแบบมานะครับให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันมาพบกันใหม่ครับในครั้งหน้า วันนี้ก็สวัสดีครับ